วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ก็เริ่มเดือนใหม่และเดือนมีนาคม ผลงานเมื่อวานโอ้โหต้องบอกว่าส่งท้ายเดือนแบบจุกๆแบบเต็มข้อสำหรับวันนี้ก็มี 3 คู่ที่ชื่นชอบมาฝากกันอีกเช่นเคย ไปเริ่มกันที่คู่แรกบุนเดสลีกาเยอรมันลงสนามเวลา 2:30 เป็นทางด้านของไฟบวกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิก Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดเป็นไฟบวกชนะไปได้ 1 ครั้ง และก็เป็นบาเยิร์นชนะไปได้ถึง 4 ครั้ง ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของไฟบวกเนี่ยไม่ชนะใครเลย เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของบาเยิร์นชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 สื่อต่างประเทศวันนี้หยิบยกให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นต่อไฟบวกอยู่ที่ 125 ต้องบอกว่าบาเยิร์นเนี่ย ช่วงหลังๆมาฟอร์มเริ่มออกทะเลไปไกล มีแค่นัดล่าสุดเท่านั้นที่ เพิ่งเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาได้ ถ้าวันนี้บาเยิร์นจะต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลเนี่ยต้องชนะสถานเดียว แล้วก็ต้องไล่ล่าจ่าฝูงอย่างเลเวอร์คูเซ่นด้วย ฉะนั้นวันนี้วัดใจไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับ คู่ต่อมาลงสนามเวลา 2:45 มองไปที่ศึกกันโชซีเรียอิตาลี เป็นทางด้านของลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลาน Head to Head การเจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นลาซิโอชนะไปได้ 1 แล้วก็เป็นทางฝั่งของเอซีมิลานเนี่ยชนะไปได้ 4 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของลาซิโอชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเอซีมิลานชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 สื่อต่างประเทศวันนี้หยิบยกให้เอซีมิลานเนี่ยบุกไปต่อลาซิโออยู่ที่ปอปาตากลม ต้องบอกว่า ลาซิโอเนี่ยช่วงหลังฟอร์มก็ค่อนข้างเริ่มกลับมาแล้ว ส่วนทางฝั่งของเอซีมิลานเนี่ยช่วงก่อนเนี่ยหน้าเนี่ย ฟอร์มดีมากๆ มีแค่นับตั้งแต่เขาแพ้มอนซ่า4-2เนี่ยหลังจากนั้นก็ไปแพ้แลนในยูโรป้าแล้วนัดล่าสุดก็เสมอกับอตาลันตาไป 1-1 ถึงแม้ว่าเอซีมิลานเนี่ยฟอร์มจะไม่ค่อยดีนัก แต่ว่า Head to Head เนี่ยกินขาดเลยทางฝั่งของ AC มิลาน ฉะนั้นวันนี้วัดใจไปที่ AC มิลานได้เลยครับ และคู่สุดท้ายลงสนามเวลา 3:00 ตรง มองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นทางด้านของโมนาโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมง Head to Head การเจอกัน 5 นัดหลังสุด เป็นโมนาโกชนะไปได้ 2 เสมอกันไป 1 ครั้ง แล้วก็ปารีสเนี่ยชนะไปได้ 2 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของโมนาโกชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของปารีสชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 สื่อต่างประเทศวันนี้หยิบยกให้ปารีสเนี่ยบุกไปต่ออยู่ที่ 0.5 ต้องบอกว่าปารีสเนี่ยช่วงหลังฟอร์มก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาอย่างดี ถึงแม้ว่าจะมีข่าวที่จะเสียเอ็มบัปเป้ไป แต่ว่ายังไงก็คงแชมป์ก็คงไม่หลุดมือออกจากปารีสอยู่แล้ว แล้วแต่คู่นี้แหละ เป็นการเจอกัน head to head เจอกันทีไรก็จะเป็นบ้านใครบ้านมันเลย วันนี้ไปเล่นกันที่บ้านโมนาโก หลายคนอาจจะมองไปที่โมนาโก แต่วันนี้วัดใจไปปารีสน่าจะโอเคกว่า สรุป 3 คู่วันนี้บาเยิร์นมิวนิก เอซีมิลาน แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมง ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับเฮงๆรวยๆต้อนรับ เดือนมีนาคมแบบเต็มข้อเต็มแข้งเต็มเครื่อง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ